สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูหมูกรอบน้ำปลาหวานน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับผม ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำหมูสามชั้นของเราเนี่ยมาขูดในส่วนที่มันเป็นขนออกก่อนนะครับ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็ซับให้แห้งนะครับ หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำกับตัวหม้อนะครับผม จากนั้นก็ใช้เกลือเนี่ยทาหนังนะครับให้ทั่วเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะหมักทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีนะครับ ได้ที่แล้วเราก็จะนำตัวหมูสามชั้นของเราเนี่ยไปวางบนกระทะ แล้วก็เติมน้ำเนี่ยให้พอดีกับขนาดหนังหมูนะครับ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ จนหนังมันสุกได้ที่นะครับ จากนั้นเมื่อหนังสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะนำหนังหมูเนี่ยมาจิ้มนะครับผม ใช้ส้อมแหลมเนี่ยจิ้มให้ละเอียดเลยนะครับ จิ้มหนังให้ถี่ยิบเลยนะครับผม แล้วก็ราดด้วยตัวน้ำส้มสายชูนะครับผม จากนั้นเราก็จะนำไปแช่น้ำส้มสายชู แช่เฉพาะด้านหนังนะครับผม ทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็บีบตัวน้ำส้มสายชูลงไปได้เลยครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้นะครับ แช่ได้ที่แล้วเนี่ยก็นำมาซับให้แห้ง จากนั้นก็นำไปใส่บนตัวหม้อทอดไร้น้ำมันของเราได้เลยนะครับ <coughs> ใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 35 นาทีนะครับ อุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ 200 องศานะครับผม แล้วก็มาเตรียมน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับผม ตรงของผมก็จะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบแจ่วเปรี้ยวนะครับผม ก็จะมีพวกพริกป่น ข้าวคั่วนะครับผม มีพวกเกลือ มีน้ำตาลทราย มีผงชูรสนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวผักลงไปก็จะเป็นหอมแดงแล้วก็ต้นหอมนะครับ หมูกรอบของเราเนี่ยครบ 30 นาทีแล้ว ถ้าเกิดว่ามันยังไม่พอ ยังสุกไม่ได้ตามใจเรานะครับ ก็ต่ออีกสักประมาณ 5 นาทีก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำปลาหวานกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ สักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะนำไปใส่หม้อแล้วก็เปิดเตาตั้งหม้อใช้ประมาณไฟกลางนะครับผม แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนส่วนผสมของเราเนี่ยละลายได้ที่ดีนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัวน้ำปลาหวานของเราแล้วนะครับ หมูกรอบของเราได้ที่แล้วเนี่ย เราก็นำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูหมูกรอบน้ำปลาหวานน้ำจิ้มแจ่ว ลองทำดูนะครับ